กลับมาที่ตัวห้องขับแต่ในนี้เมื่อกี้ที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นห้องขับหมายเลข2เห็นไหมฮะบันไดเกี่ยวเสร็จปุ๊บเปิดประตูไปได้เลย กลับมาเจอกันอีกคลิปนะครับคลิปนี้ขออนุญาตมาสานฝันให้กับตัวเองแล้วก็มาสานฝันให้กับทุกๆคนเห็นรถจักรคันที่อยู่ข้างหลังเราไหมครับคันที่อยู่ข้างหลังเราก็คือหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้า FXN5C ซึ่งเป็นหัวรถจักรในซีรีส์ฟู่ชิงนั่นเองรถคันนี้เนี่ยมีหลายๆอย่างที่คล้ายกับรถไทยที่ชื่อว่า 1 2 มีใครทายกันได้ไหมครับ มาเฉลยกันเลยดีกว่าคันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องท้องเดียวกันแล้วก็มีเทคโนโลยีหลายอย่างที่ยืนพื้นอยู่คล้ายกันกับหัวรถจักร QSY หรือ CDA 5B1 ซึ่งก็คือรถจักรที่หลายคนเรียกว่ารถจักรอุลตร้าแมนนั่นเอง มาเราพามาดูรถคันนี้กันมาขึ้นรถจักรกันครับ อันนี้เราพามาดูห้องขับของหัวรถจักรฟู่ชิง มาดูกันอันนี้คือฝั่งของช่างเครื่องนะครับฝั่งช่างเครื่องของจีนเนี่ยจะอยู่ในฝั่งพขลของไทยจะอยู่คนละฝั่งกันเนาะอันนี้เราพามาดูอีกจุดหนึ่ง อันนี้คือบริเวณโต๊ะขับของคนขับนะครับ ส่วนนี้อธิบายง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นภายในห้องขับของรถไฟ ตัวนี้คล้ายกับของไทยแล้วก็หลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรกเนาะก็จะเป็นเขาก็จะมีเบรกรถเบรกตัวรถจักรเบรกขบวนต่างๆนะตรงนี้ก็เป็นแผงควบคุมระบบไฟ นะครับ ระบบไฟตัวนี้เป็นตัว control ก็มีเหมือนกับเป็นคันเร่งนั่นเองเร่งมากเร่งน้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคันกลับอาการตรงนี้ก็จะเป็นตัวหวีดครับ อันนี้จะเป็นระบบสื่อสารภายในรถ ตัว speed meter แล้วก็ตัวไมโครคอมพิวเตอร์ต่างๆที่ใช้ควบคุมอาการของรถคันนี้ ฟู่ชิงรุ่นนี้มีส่วนที่คล้ายกับรถจักร QSY นอกจากตัวระบบรถแล้วเนี่ยก็ยังเป็นตัวหน้าต่างนะครับซึ่งเป็นหน้าต่างห้องขับแบบ2บานนั่นเองแตกต่างกันเล็กน้อยก็ตรงที่ว่าหน้าต่างตรงนี้บานจะเล็กนิดนึงเนาะเพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้ใช้การโยนห่วงทางสะดวกกันมีระบบตรวจจับควัน มีไฟส่องสว่าง ตรงนี้ด้านบนเปิดออกมาก็จะเป็นเฮดไลท์นะครับ มีระบบปรับอากาศแล้วก็มีม่านให้กับคนขับระบบสื่อสารภายในรถ มีฮีเตอร์ให้ด้วยเนื่องจากว่าทางนี้ใช้รถ ในหน้าหนาวเนาะแล้วก็อากาศหนาวที่นี่หนาวค่อนข้างมากที่เมื่อกี้ให้ดูฮีเตอร์ไปนะครับที่นี่ในรถนี้มีทั้งฮีเตอร์แล้วก็มีทั้งระบบทำความเย็นเนื่องจากรถตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้ในอุณหภูมิที่ร้อนจัดและหนาวจัด
中国中车邀您相聚亚太展，5月28日至5月29日，我们不见不散。
ทาง CRRC อยากเชิญชวนทุกคนร่วมงาน Asia Pacific Rail ระหว่างวันที่ 28 และ 29 พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ไว้เจอกันนะครับ ใครที่ติดตามคลิปเราตั้งแต่ปีที่แล้วน่าจะทราบกันดีนะครับว่าตัวรถฟู่ชิงคันนี้ด้วยความว่าห้องขับเนี่ยกว้างมากๆด้วยการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งทำให้ลด part ต่างๆลงไปได้ตัวนี้ก็เลยมีพื้นที่ว่างมากพอที่จะใส่เตียงพับได้เข้ามานะครับตัวเตียงเนี่ยเราเคยกางไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วใครที่สนใจสามารถตามไปดูได้เลย อันนี้ก็จะเป็นประตูของหัวรถจักรนะครับหัวรถจักรรุ่นใหม่ก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวลูกบิด2ชิ้น ก็ใช้ตัวตะขอแบบมาตรฐานของรถไฟนะครับก็จะสามารถที่จะใช้แขวนเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆของพคล.ได้ นี้เราพาเดินในห้องเครื่องของ FXN5C นะครับส่วนนี้เป็นส่วนของ ตู้ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาส่วนนี้ก็คือส่วนของระบบระบายความร้อน ภายในรถนะครับ FXN5C โดยพื้นฐานเนี่ยรถตัวนี้ก็จะเหมือนเจ้า QSY เนาะต่างกันก็ตรงขนาดกับตรงเครื่องยนต์หลักๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือชุดของเครื่องยนต์นั่นเอง อันนี้คือเครื่องขนาด 4,000 แรงม้าที่ทางชีชเวียนทำขึ้นมาเองนะครับนี่ผมให้ดูอีกทีก็คือเซตระบายความร้อนนะครับแล้วก็เครื่องทำลมของหัวรถจักร ฟู่ชิง FXN5C หรือว่าพี่น้องร่วมท้องเดียวกับเจ้าหัวรถจักร QSY ของรฟท.นั่นเอง เก็บอันนี้ดีๆมีไว้ทำอะไรอันนี้ถอดออกมาได้ด้วยนะ ให้ไปคิดกันว่าคืออะไร ให้สังเกตนะครับสังเกตว่าห้องนี้ว่างและโล่งมากๆเนื่องจากการใช้เทคโนโลยีในการ ลดอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นลง จึบ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ทางชีชเวียนทำขึ้นมาเองนะครับตัวนี้ขนาด 4,000 แรงม้า ทางนี้ก็คือตัว generator ปั่นไฟนะครับ ก็ย้อนกลับไปก็จะเป็นห้องเครื่องแล้วเป็นไงครับเพียวห้องเครื่องกว้างดีไหมครับถึงขั้นสวนกันได้2คนเนี่ย
ใช่ฮะ กว้างสวนได้อะ
หลังจากเราเสร็จจากการเดินชมห้องเครื่องนะครับอันนี้ผมพามาดูบันได ก็เป็นบันไดพับเนาะลักษณะก็จะเหมือนกับของ CSR QSY เลย นะฮะแต่ว่าตัวนั้นเขาอยู่บนเพดานนะแต่นี้เขามาแขวนไว้ข้างๆก่อนด้านบนเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยเราก็บันไดไปเกี่ยวเห็นไหมฮะบันไดเกี่ยวเสร็จปุ๊บเปิดประตูไปได้เลย เนี่ยฮะสูงมากเนี่ยผมอยากจะกลับให้ดูอีกนิดนึงนี่ให้ดูความสูงผมนะความสูงผมตอนนี้เท่านี้นะแล้วดูเนี่ยข้างบนเนี่ยผมชี้ให้ดูเนี่ยฮะสูงมากเนี่ยสุดกล้องไปแล้วดู สูงมากๆตอนนี้เราอยู่ที่ห้องไฟนะครับเรากำลังจะเปิดประตูออกไปนี่ปึ๊บออกไปที่แคปหนึ่งนะครับปึ๊บเนี่ยอันนี้ประตู นี่นะครับเราก็เข้ามาที่แคปหนึ่ง ทีนี้ห้องขับเนี่ยของรถไฟจีนเนี่ยมันต่างกับไทยนี่ว่าตรงตำแหน่งช่างเครื่องตรงนี้มันเป็นห้องของเป็นส่วนของพคลเนาะแล้วก็ส่วนตำแหน่งพคลไทยตรงนี้เป็นตำแหน่งช่างเครื่องของเขาอันนี้ก็คือส่วนที่แตกต่างเนาะส่วนคันนี้ระบบอาสัญญาณเหมือนจะไม่ได้ใส่ตัวอื่นเข้าไปนะก็มีใส่เข้าไปแค่นี้
ฝั่งนี้มีเบาะแล้วครบเรียบร้อย
เนี่ย พาดูอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือเซต control ระบบเบรกนะฮะเซตระบบเบรก ระบบเบรกระบบ สวิตช์เปิดปิดไฟฟ้าทั้งหลาย คันกลับอาการ แล้วก็ตัว control แล้วก็ตัวแผง control ระบบแอร์นะครับ มีตัวระบบสื่อสาร มีมาตรวัดความเร็ว ซึ่งอันนี้ผมอธิบายไปแล้วเมื่อปีที่แล้วเนาะ ใครที่สนใจก็ไปดูได้เลยนะครับ อธิบายเพิ่มเติมกันนิดนึง หลายคนคงสงสัยว่าตราการรถไฟจีนตรงนี้หมายถึงอะไร ผมมาอธิบายให้ฟังกันครับ สังเกตไหมครับว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่ครอบอยู่ด้านบนของราง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นส่วนที่ 2 ก็คือส่วนรางนั่นเอง ตัวนี้เทียบได้กับตัวอักษรจีน 2 ตัวนะครับ ตัวบนเนี่ยเทียบได้กับคำว่าคน ตัวข้างล่างหมายถึงคำว่างาน ซึ่งในระบอบการปกครองของที่นี่แล้วคำว่าคนกับงานเมื่อรวมกันแล้วเป็นคนงานถูกต้องไหมครับ คนงานหมายถึงประชาชนในรูปแบบการปกครอง ฉะนั้นเมื่อคนบวกงาน รวมกับเครื่องหมายที่เป็นลักษณะนี้จึงให้ความหมายได้ว่ารถไฟเป็นของคนงาน หรือถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือรถไฟเป็นของประชาชนทุกคนนั่นเองครับ อักษรย่อ FXN ย่อมาจากฟู่ชิง ส่วน N ย่อมาจากเน่หรานหรือคำว่าดีเซล ก็หมายความว่ารถคันนี้เป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้า เลข 5 หมายถึงโรงงานชีชุเยนรุ่นที่ C หมายถึงรุ่นพัฒนาที่ 3 โดยหัวรถจักรฟู่ชิงเรียกได้ว่าเป็นหัวรถจักรซีรีส์ล่าสุดของการรถไฟจีน ฟู่ชิงในที่นี้แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเราจะกลับมาสื่อถึงความฝันในการที่จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของกิจการรถไฟในประเทศจีน รถจักรฟู่ชิงแบบนี้มีกำลังอยู่ที่ 4,000 แรงม้า ใช้เครื่องยนต์ที่โรงงานชีซุเอียนผลิตขึ้นมาเอง อยากจะพามาดูระบบแคร่ของรถนิดนึงครับ ลองสังเกตดูดีๆ แคร่ตัวนี้มีความคล้ายคลึงกับหัวรถจักร CSR และ QSY ที่ใช้งานในไทยพอสมควรสำหรับใครที่ดูคลิปของพวกเราแล้วอยากเจอพวกเราสามารถมาเจอได้ที่งาน Asia Pacific Rail งานมหกรรมแสดงระบบขนส่งมวลชนทางรางที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตรงนี้ ในวันที่ 28 และ 29 พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนา แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันคร
แล้วเจอกันครัับ
บ
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของถังแบตเตอรี่ แล้วก็ถังน้ำมัน โดยมีความจุอยู่ที่ 9,000 ลิตร นี้ก็จะเป็นท่อลมที่ใช้ในการควบคุมขบวนรถ แล้วก็ตัว jumper ที่ใช้ในการ พหุขบวนรถซึ่งกันและกันนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นขอพ่วงแบบ AAR Type F แล้วก็หัวรถจักรรุ่นนี้มีความเร็วให้บริการสูงสุดที่ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นอย่างไรบ้างครับ เมื่อทราบว่าประเทศไทยก็มีรถฟู่ชิงใช้กับเขาด้วย รู้สึกแปลกใจใช่ไหมมีอะไรอยากจะสอบถามสามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียวแฟน ให้รถไฟเป็นมากกว่าการเดินทาง แต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนสำหรับทุกคน